สวัสดีครับผมพอดีมีคำถามเข้ามาว่าเราจะปลูกฟักทองช่วงไหนดีนะครับซึ่งอันที่จริงเนี่ยผมก็ได้อัปเดตวิธีการปลูกแล้วก็การดูแลในทุกๆฤดูกาลที่ปลูกนะครับคลิปนี้ก็เลยปลูกให้ดูซะเลยนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งปลูกไปได้ระยะหนึ่งนะครับเป็นฟักทองแล้วก็พวกแตงโมแล้วก็พวกฟักเขียวนะครับคลิปนี้จะปลูกให้ดูซึ่งวิธีการแบบเดิมๆเลยนะครับอัปเดตให้ชมก็แล้วกัน อันดับแรกเลยนะครับเราก็หาพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมขังนะครับแล้วก็ขุดตีดินให้ร่วนอันนี้ไม่ได้ไถนะขุดเลยนะครับ เสร็จแล้วครับก็จะใส่ปุ๋ยคอก1กำมือ ตามด้วยปูนขาวไม่ถึงกำมือนะครับปูนขาวใส่นิดเดียวไม่ถึงครึ่งกำมือนะครับแต่ในคลิปเนี่ยผมใส่ปูนจากเปลือกหอยเผานะครับหรือจะเป็นขี้เถ้าจากเตาถ่านก็ได้นะแต่อย่าใส่เยอะนะครับอาจจะ1ใน4ของปุ๋ยคอกนะครับเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ จากนั้นก็นำเมล็ดพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นแตงโมฟักทองฟักเขียวหรือแม้กระทั่งแตงกวาเนี่ยมาปลูกลงไป พริกมะเขือก็ได้นะครับ ถั่วฝักยาวก็ได้หยอดลงไปหลุมละประมาณอันนี้ผมหยอด 3-4 เมล็ดนะครับเพราะว่าเป็นเมล็ดที่คัดเองนะครับไม่ได้ซื้อ พอปลูกเสร็จก็หาเศษหญ้าแห้งใบไม้แห้งคลุมไว้สักหน่อยนะครับเพราะว่าถึงจะเป็นช่วงหน้าฝนแต่ก็จะมีบางช่วงที่มันฝนขาดช่วงนะครับแล้วก็รดน้ำตามปกติเป็นอันจบครับผมหากมีคำถามว่าทำไมต้องใส่ปูนขาวหรือขี้เถ้าเพราะว่าในกรณีที่เรารองพื้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกนะครับ มันจะเกิดกระบวนการย่อยสลายซึ่งจะมีความร้อนแล้วก็อาจจะมีความเป็นกรดนิดนึง ผมถึงใส่ปูนขาวหรือว่าขี้เถ้าจากเตาถ่านในปริมาณนิดเดียวนะครับ ผสมคลุกเคล้าเข้าไปเพื่อจะลดความเป็นกรดของดินนะครับอันนี้ช่วยได้และที่สำคัญเนี่ยมันจะมีพวกซิลิก้านะครับมีพวกโพแทสเซียมในพวกขี้เถ้าหรือถ้าใช้ปูนขาวก็จะมีพวกแคลเซียมนะครับก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชแล้วก็ช่วยปรับสมดุล pH ในดินได้ด้วยวิธีการนี้ทำให้พืชผลพืชผักที่เราปลูกเนี่ยมีใบเขียวใบใหญ่ใบหนาเหมือนที่ เคยเห็นในหลายๆคลิปที่ผมทำให้ดูในแต่ละปีนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าอัปเดตให้ชมนี่ก็เป็นฟักทองที่ปลูกก่อนหน้านี้ไปประมาณ1สัปดาห์นะครับก็มีลำต้นที่สมบูรณ์ต่อจากนี้ก็จะมีการบำรุง ด้วยฮอร์โมนสูตรต่างๆที่ทำเองใช้เองในสวนเดี๋ยวจะได้อัปเดตให้ชมฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่เหมาะที่สุดนะครับเพราะว่ามันย่างเข้าหน้าฝนและที่สำคัญเนี่ยต้องหาพื้นที่ที่ไม่มีน้ำท่วมขังด้วยนะดินร่วนปนทราย ถ้ามีการเติมอินทรีย์วัตถุได้ยิ่งดีมีการรองพื้นหลุมยิ่งดีนะครับอย่าลืมปูนขาวขี้เถ้าหรือปูนเปลือกไม้เผานำมาใส่ด้วยก็จะทำให้พืชผักที่เราปลูกเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีถือว่านำมาอัปเดตให้ชมสวัสดีครับผม